ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างน่าหัวเราะ เจ้ามีวิธีจัดการกับข้าแล้วอย่างนั้นเหรอ เว้นแต่ว่าเจ้าเข้าสู่ระดับไร้ตัวตนและทำลายวิญญาณของข้าเท่านั้น อย่างอื่นมันก็ไร้ประโยชน์นะ ฮ่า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  ซานจือน้อย กดเขาไว้นิ่งๆนะ อย่าให้เขาขยับได้เชียวล่ะ โจฟาน เจ้าเองไม่เหลือพลังแล้วตอนนี้ สภาพเจ้าใกล้จะร่วงอยู่ร่อแร่แล้ว แค่ยกแขนข้างเดียวยังจะยกไม่ขึ้นเลย และเจ้าจะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นเหรอ ในตอนที่เจ้าสภาพร่างกายพร้อมสมบูรณ์ที่สุด เจ้ายังเอาชนะข้าไม่ได้เลย เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> เจ้าหัวเราะเรื่องอะไรกัน ข้าขับที่เจ้าประเมินค่าความสามารถของตัวเองสูงจนเกินไป และข้าก็ขำที่เจ้าเป็นเหมือนกับกบที่อยู่ในบ่อน้ำ ไม่ได้รู้เลยว่าท้องฟ้าภายนอกนั้นสูงถึงเพียงไร ความรอบรู้ของเจ้านั้นมันช่างต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากนัก โลกนี้เต็มไปด้วยวิชาต่างๆมากมาย เจ้าคิดจริงๆหรอว่ารากสมศักดิ์สิทธิ์นั้นจะทำให้ร่างกายของเจ้าเป็นอมตะอย่างแท้จริงน่ะหืม จงลืมตามองดูโลกแห่งความเป็นจริงซะ วิชามารเปลี่ยนสภาพย่า อ๋อเจ้าเจ้าฟานนี่เจ้ากำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ก็แน่นอนสิ ข้ากำลังดึงวิญญาณของเจ้าออกมายังไงล่ะ อย่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้อเจ้าแก่หวงปู้ เจ้าเนี่ยดื้อด้านน่ารำคาญจริงๆนะ คำพูดที่ยโสโอหังก่อนหน้านี้มันหายไปไหนหมดแล้วล่ะ อ่ะเฮ้อ เฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าไม่ได้เป็นผู้ขัดเกลาวิญญาณของพวกมัน ถึงแม้ว่าเจ้าจะดึงเอาพวกมันออกไปได้ แต่ว่าพวกมันไม่เชื่อฟังใครหรอกนอกจากข้า คืนมันให้ข้าเดี๋ยวนี้ซะ แล้วข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ต่อสู้กับเจ้าอีก พวกเราจะแบ่งโลกนี้ออกเป็นสองส่วน แบ่งกันคนละครึ่ง โลกใบนี้เป็นของข้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไอ้พวกหนอนปฐพีพวกนี้ ในเมื่อข้าดึงมันออกมาจากเจ้าได้แล้ว แล้วเจ้าคิดว่าข้าจะควบคุมพวกมันไม่ได้หรือยังไง ฮะ เออไม่ไม่จริงนะ เป็นไปไม่ได้ ไม่ อา อ้โห ท่านพ่อ ข้าไม่รู้เลยว่าท่านมีลูกเล่นแบบนี้ด้วย นี่มันเป็นวิชาที่ท่านสืบทอดมาจาก ท่านอาจารย์จักรพรรดิตำราลับทั้งเก้าอย่างนั้นเหรอ ท่านแย่งพวกมันมาจากเขาจนหมดตัวเลย <laughs> ซานจือน้อย เจ้าช่วยปกป้องข้าที ในขณะที่ข้ากำลังรวมเจ้ามังกรพวกนี้เป็นหนึ่งเดียว ข้ากำลังจะก้าวข้ามพลังไปอีกระดับขั้นหนึ่งแล้ว ได้เลยท่านพ่อ เฮ้ย นั่นใครนะ
กูซานตง เจ้าคือมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งตระกูลจักรพรรดิ แต่แล้วเจ้ากลับร่วมมือกับคนทรยศแห่งอาณาจักรอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าลืมสัญญาของเจ้าเมื่อสามร้อยปีก่อนไปแล้วหรือยังไง
คำสัญญาของข้าก็คือการรักษาตระกูลจักรพรรดิให้มีชีวิตอยู่เป็นเวลาหนึ่งพันปี แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าจะต้องกลายเป็นสุนัขรับใช้นี่นา ถ้าข้าอยากจะช่วย เดี๋ยวข้าก็ช่วยเองแหละ แต่ถ้าข้าไม่อยากช่วย ก็ไม่มีใครสามารถบังคับข้าได้หรอก เชอะ
อืม เจ้าเด็กนี่กลายเป็นพวกเจ้าเล่ห์แบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้าโจฟานจะต้องเป็นคนสอนเขาแน่ๆ ถ้างั้นเจ้าก็ช่วยรักษาสัญญาของเจ้าในการทำลายศัตรูของตระกูลจักรพรรดิซะเซ่ โดยการที่โจฟานเป็นคนทรยศแห่งอาณาจักร เท่ากับว่าเขาเป็นภัยคุกคามต่อพวกเราทุกคน โดยการที่เจ้าเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ เจ้าควรจะรักษาคำพูดของเจ้า เพราะงั้นเจ้าควรจะต้องทำลายเขาแทนที่จะปกป้องเขาสิ
เชอะ ช่างหัวแกซี่ การที่ลูกชายช่วยดูแลพ่อของเขานั้นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในโลกใบนี้ และยิ่งไปกว่านั้น ท่านพ่อสัญญากับข้าแล้วว่า เขาจะปล่อยให้ตระกูลจักรพรรดิยังมีชีวิตอยู่ เขาต้องการเพียงแค่พลังเท่านั้น เขาไม่ได้ต้องการตำแหน่งหรือสถานะอะไรเลย
อ๋อ กูสานตง เมื่อกี้เจ้าเรียกเขาว่าอย่างไงนะ
อ๋อ ใช่แล้ว พวกเจ้ายังไม่รู้สินะว่าเขาอ่ะเป็นพ่อบุญธรรมของข้า ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าแตะต้องเขาแม้แต่ปลายผมแล้วล่ะก็ ข้าสาบานว่าข้าจะทำลายพวกเจ้าทีละคนทีละคนเลย